ภาคใต้ประกอบด้วย 14 จังหวัด ได้แก่ กระบี่ ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พังงา พัทลุง ภูเก็ต ยะลา ระนอง สตูล สงขลา และสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ตั้งอยู่ประมาณละติจูด 5-11 องศาเหนือ และลองจิจูด 98-102 องศาตะวันออก มีพื้นที่ประมาณ 70,715 ตารางกิโลเมตร เป็นภูมิภาคขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 รองจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ และภาคกลาง ภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศเป็นคาบสมุทร มีภูเขาทอดตัวเป็นแนวยาวอยู่ตอนกลางของพื้นที่ ภูมิประเทศของภาคใต้แบ่งเป็น 3 ลักษณะดังนี้ 1. ทิวเขา 2. ที่ราบชายฝั่งทะเล ประกอบด้วย 2 ส่วนคือ 1. ที่ราบชายฝั่งอ่าวไทย 2. ที่ราบชายฝั่งทะเลอันดามัน 3. ชายฝั่งทะเล แหล่งน้ำของภาคใต้ประกอบด้วย 1. แม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลด้านอ่าวไทย 2. แม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลอันดามัน ดินในภาคใต้แบ่งได้ 3 ลักษณะดังนี้ 1. ดินในเขตทิวเขาและภูเขาสูง 2. ดินในบริเวณดอนและที่ลาดเชิงเขา 3. ดินในบริเวณที่ราบ ป่าไม้ในภาคใต้ได้แก่ 1. อุทยานแห่งชาติเขาสก 2. อุทยานแห่งชาติพนมเบญจา